แจ็คเป็นคาวบอย ออกถือปืนมุ่งหน้าขึ้นดอย เจ้าหญิงถูกขังบนหอคอย คอยแจ็คช่วยเหลือจากกากอย
แจ็คช่วยด้วย แจ็คช่วยด้วย กากอยมารังควานอามวย ข้ามดงตาลผ่านดงต้นกล้วย หอคอยอยู่เกาะกลางลำห้วย
แจ็คมาถึงร้อง โอ้ my god เจ้าหญิงคุณคงจะไม่รอด เกาะกลางไม่มีสะพานทอด เออ ผมว่ายน้ำไม่เป็นอ่ะ กากอยยิ้มหัวเราะสะใจ เจ้าหญิงเชิดยิ่งถอนหายใจไล่คาวบอยหนุ่มรีบกลับไป
อืม ไปไปไปไหนก็ไปไป
แจ็คเดินกลับพร้อมความปราชัย แจ็คเรียนว่ายน้ำยี่สิบปี
นี่
ตอนนี้เริ่มเข้าท่าเข้าที ไลน์บอกเจ้าหญิงวันพรุ่งนี้ จะไปช่วยมวยยิ้มยินดี
คุณพระช่วย แจ็คช่วยด้วย กากอยยังรังควานอามวย ข้ามดงตาลผ่านดงต้นกล้วย หอคอยยังอยู่กลางลำห้วย
แจ็คมาถึงตะโกน โอ้ยฟรีสไตล์ว่ายน้ำอย่างเท่ หารู้ไหมว่ามีจระเข้ คาวบอยตายอย่างทรมาน กากอยขอเจ้าหญิงแต่งงาน หมวยตกลงเพราะกลัวขึ้นคาน อวสาน